มาหาเด้อ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศลาว
ยินดีต้อนรับเหรอ โอ้เมื่อกี้นี้ไม่ได้กดอ่ะ
กดละมั้ง
เอ้า น้องตุ๊กกี้นะครับ สวัสดี
สบายดี
สบายดีนะครับ นี่
เลย
ยังเรียนจบม เจ็ด แล้ว
จบแล้ว
ถ้าอยากเจอนางมาเจอที่ปั๊ม
ปตท
ปตทปากซัน
ได้เอาอย่างบอ
อันไหนอ่ะ
อันละสิบสามสองอันสองห้า
นะครับ
แล้วเอามาขายให้เธอนี่นะ
นะครับนนเอื้อย นางบอกยังโสดด้วยนะครับหนุ่มหนุ่มไทยสนใจนะครับ ขี่ช้างขี่ม้ามาเลยฮะ
อันทอดอันนั้นกับอันเดียวกันเหรอ
โดยอันเดียวกัน
มาเลย
มาเลยเด้อมาเลยเด้อ
มาเลยเด้อ ตอนนี้นางกำลังขายของดิบดี
โดยซื้อเลขซื้อเลขเลขหมาเฮงเฮง
เลขมีอีกขายอีก โอ้โห
เลย
จะเอาเงินไปไหนเนี่ย
<laughs> บ่มีเงินของเพิ่น
ใครได้แล้วโชคดีจังเลยนะครับ เมคมันนี่เก่ง
แม
อันหาสิบ่หกกับสหาเป็นเท่าไหร่
นะครับ
สองห้า
ลาได้นี่ไม่น่าก้อยอะไรนี่ไหนน้อง
เดี๋ยวจะช่วยซื้อสักสามอันหกสิบบาทไทย
คนที่แปดสิบเอ็ดแปดสิบเอ็ดพัน
แปดสิบเอ็ด
ฮะ
ได้ค่ะดิแปดสิบเอ็ดพัน
นี่ครับ อยู่หน้าคาเฟ่เลยนะครับ ขาย คาเฟ่อเมซอน
มาเด้อมาอุดหนุนแซนด์วิชในเด้อ
อ๋อหนึ่งแซนด์วิชเตอร์
สาม แซนด์วิชนะครับ อุดหนุนน้องตุ๊กกี้เขาหน่อย
เลย
สาวลาว งามทุกคนนะครับ
ได้เลยสิบขอทอนเป็นเงินกีบได้บอ
ได้ได้
เลยได้บอได้ได้ได้เท่าไหร่
นะครับ
สามสิบแปด
คนขายไฟสตาร์ก็
สองอันเท่าไหร่
ก็งามได้เนี่ย
สามสิบแปดพันหกสิบคน
นะครับ คนขายไฟสตาร์ห้าดาวก็งามเนี่ย มีแฟนยังเนี่ย
ยัง
นะครับ มาได้เลยนะครับ ปากซัน
ขอบใจ
มาได้เลยปากซันนะครับ มีสาวงาม
เลยขอบใจ
ทำมาหากินเก่ง ถ้าผมไม่แก่นะ ผมจีบไปแล้ว เปิดแก่ไปหน่อย
ขอบใจ
นะครับ
เจอบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย